แล้วก็อีกหนึ่งไม้นะครับขอบคุณทางด้านบอลลูนโอ้โหตอนนี้ลมแรงเลย ทางด้าน โอ้เสาไหวไหม ดูเป็นเอ็นละ
ครับผม
ไม่ได้ใช้สลิงดึง
ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานกระแสไฟด้วย ไฟบอลลูนนะครับผม
และจบจากวันนี้นี่เดี๋ยววันอาทิตย์หน้านี่
อาทิตย์หน้า
วัดอินทาราม
วัดอินทาราม
บวชลูกชายจากกลุ่มบางสแก
ครับผม
ได้ข่าวว่า20คณะเนี่ยนะ
ถูกต้อง
ตอนนี้นี่จดรายชื่อประมาณ20คณะ
วันที่เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
มีทั้ง 6ชั้น5ชั้น
วันที่
28 จบจาก28ไปดูกันเลยวัดกัลยา
28 เดี๋ยวนิดนึง
ตัวจ่าตุ้ม
คุณอ๋อเอารอบเช้า
รอบเช้าที่ไหน
วัดอินทารามใช่ไหม
ใช่
และก็เดินข้ามมานิดนึง
วัดโพธินิมิตร
วัดโพธินิมิตร
งานไทย
หลวงพ่อเฮง
หลวงพ่อเฮงนะครับ
เพราะว่าสิงโตตรงนี้ต้องข้ามฝั่งมาหมด
อาจารย์จิ๋งนะครับ
ถูกต้องครับ
ชมกันต่อครับ
และก็ตามที่คุณอ๋อบอก
ลูกเจ้าพ่อพระการครับไม้ที่สองครับ
นิดหนึ่งนะครับผม
ค่อยๆแสดงนะครับไม่ต้องรีบ
ขวาไป บีบนะ ขาไม่ต้องรีบ เอาตั้งคอนะได้ ยกขวาไปช้าๆไม่ต้องรีบเหยียบนะเหยียบซ้าย เก่งเก่ง เหยียบขวาไปทีเดียวมา เหยียบเลยขาตรง ไป ขวาไปเอาตั้งคอ ไม่ต้องรีบนะ ตั้งคอไว้เหยียบซ้าย เก่งเก่งขาไปช้าๆเก่งเก่งขาตรงเลยไม่ต้องรีบ ไอ้นิ่งนะซ้าย ยกขวาไป ไม่ต้องรีบนะข้างบนเก่งตัวเหยียบซ้าย เก่งเก่งขวาไปเอาตั้งคอไว้ ขาตรง เบานะ ไป ขวาไป
ปรบมืออีกสักครั้งครับ
ลูกเจ้าพ่อพระการครับ
ดูเด็กก่อนนะครับอย่าเพิ่งแยกออกมานะครับ
ครับผม ครับ
เวลาเขาลงเนี่ยสำคัญนะครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับที่เป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานศิลปินทุกท่านครับ
เนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมไปก่อน เดี๋ยวปุ่มปากเปิดแล้วมันติดตอนนี้ไฟบอลลูนยังไง นะครับ ขอบคุณกระแสไฟคุณชัยไฟบอลลูน
ครับ
เครื่องเสียงดีๆจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดนะครับ พระมหานาที
ครับผม เป็นคณะที่สองครับไม้ที่สอง
ไม่ครับ บางคนเนี่ยเขาส่งคนมาล้อมาดู
ครับ
สลับกันออกมาได้
ครับผม
นะครับ
แบ่งกันเนาะช่วยๆกันนะครับ
ชุดแรกเองออกมาชุดที่สองข้าไปช่วยเงี้ยสลับไปสลับมานะครับ ให้คนมันเยอะๆเข้าไว้
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อลูกโป่งพวงเนี่ยไปผูกที่เอวเด็กยอดเนี่ย
ยังไง
เวลาสิงโตหล่นลงมาเนี่ยลูกโป่งมันจะพยุงเด็กยอดได้ไง
อ๋อผูกเอวเด็กยอดไว้
ให้มันลอยได้ไง
รอให้ลูกมึงมาเป็นเด็กยอด ให้ลูกมึง
ผมว่ามันน่าจะดีนะ
ขึ้นตัว6ตัว7นะเอาลูกโป่งพวงแค่ผูกเอวลูกก่อน
ผูกเอวไว้
ใช่ไหม คณะที่สองไม้ที่สองนะครับ ศิษย์เจ้าพ่อเจียวตีเอียะ
ครับผม ขวัญใจมหาชนนะครับ
เดี๋ยวมีสิงโตดีๆให้ชมกันเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับผม
จบจากวันนี้ไปกวดลูกชายอาจารย์หนุ่มมาตะแกวัดอินทาราม
ครับ
กำลังหาที่ตั้งขบวนอยู่
ครับผม
ว่าจะตั้งวงเวียนใหญ่ดีหรือเปล่า
อ๋อดี
กำลังนึกอยู่ก็มันเยอะงานสิงโตเยอะ
ไม่เป็นไร
นะ
นะครับและจบจาก28นี่ไปชมที่วัดกัลยาเลยโอ้โหหลวงปู่เสงหลวงปู่เสง10
เดี๋ยว
มิถุนาเลยเด็กประเภท 6ชั้นล้วนๆนะครับ
คุณอ๋อ คุณพูดนี่ข้อมูลนี่เปี้ยเปี้ยเปี้ย
เปี้ยมา
ลั่นไปที่ชุมชนคนรักสิงโต
ก็
ไม่รู้ให้ถาม
ครับน้าตุ้มกัลยาเริ่มเชิญแล้ว
ครับ ชมกันต่อครับ
เชิญ 6ชั้นนะครับ
อ่ะ
ไม่รู้จ่าเต้บ้านเนินเขาจะจัดล่วงหน้านะ เขาไป30 กรกฎาคมเลยเขาเอาสิงโตแล้ว
ครับ
งานแห่เทียนนะครับ
ขวา ไป ดึงขาไป ตัว ขวา ไป ไป แขนชูหนึ่ง ชูสอง เก่งตัวด้วยตัวหน้าขาไปแขนตันชูหนึ่ง ตันชูสอง ตันหน้าขาไป มา เก่งตัวตัวแขนเก่งตัว แขนมา เก็บเบา ตัวมา ให้นิ่งให้เบา เฟรมมา เดี๋ยวนะไม่รีบนะล่างนะ
เอาเบิ้ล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 
ไป ขวา เฟรมไป
พอดี
หน้าขาไปเฟรม
เบิ้ลแล้ว 4-5 ท่าไป
ครับ
เดี๋ยว
ระหว่างก็รอให้พระสวดไปด้านนู้น
ชูหนึ่ง
ครับผม
เสียงกลองไม่ต้องไปรบกวนเขา
ชูสอง ยืดตึงตัว
เล่นเอาใจลุงหมึกกัลยาเลย
เก่งตัวนะเก่งตัวนะ
นะครับผม
แขนชูหนึ่ง แขนชูสองหน้าขาไปแขน เก่งตัวตัวตันชูหนึ่งแขนเก่งตัว ตันชูสองตันเยอะตึงมา เบาๆเก็บเบาๆด้วยแขนเก่งตัวตัวเก่งตัว แขนมา เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ตัวมา เก็บเบานะอย่าหลอกหลัง ดี มาฟิล์ม เดียวนะอึดหน่อยนิดเดียว
สองทีพอเปล่า
อ่ะไม่พอไม่พอไม่พอเอาตบมือ
อ่ะมาแล้วทีที่สาม
ครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
ครับถ้าเบิร์นสัก5 ทีพรุ่งนี้ไปพบแพทย์ได้เลยนะครับผม
แต่เป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
หมอนรองกระดูกแน่นอน
ขาไปฟิล์ม
ใครออกตังค์ให้
เดี๋ยวแทนเอาขวา ตัวซ้ายหน้าขาไปตัว แขน ชูหนึ่ง เบาๆออกหลังตัวชูสอง เย้ยตึงเบาๆก่อนตันชูหนึ่ง ตันชูสอง
ฝากดูด้วยนะครับเด็กบนกับเด็กบาน
ตันเย้ยตึง จับหนึ่ง จับสองเก่งตัว ยืดไปตัวตันยืดเลยจับหนึ่งจับสองทำหนึ่งทำสองข้างเลยหนึ่งสองสามทิ้ง ตันยอดมา
โอ้
นิดเดียวนิดเดียวเก่งตัว เก่งมา นิดเดียวนะ ตัวมา นิดเดียวเฟรมแทน เฟรมมา
ขอโทษลูกๆด้วยนะ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ โอ้โห
นี่ ครอบครัวสิริการนนท์นี่ใจสู้จริงๆนะ
ครับผม
ยอมรับเลย6 คนนี้สิริกานนท์ล้วนๆนะฮะ
ศิษย์เจ้าพ่อเจตีอ่ะ
ครับ
รับรองที่คิวได้
จัดไปขยันพูดด้วยนะ
รางวัลไม่เอา
ครับป่ะ
รางวัลไม่เอาขอเป็นตู้ลำโพงแทน
ครับชมกันต่อครับคณะที่3ครับ
ครับผม
ลูกหลวงพ่อวิเชียรมุนีครับ
โอ้โห ขนาดขาเจ็บนะครับตัว3
ขวาเดี๋ยวก่อนครับไปต้องนิ่มๆเดี๋ยวก่อนครับ ก่อนอันนี้ก่อนนะวันก่อนนิดนึง แจ็คไป ขวาเดี๋ยวแจ็ค ไปต้องนิ่มๆดีทันก่อนแจ็คนะ มาเหยียบซ้ายเจ็บนะรอมือ เหยียบขวาเจ็บ ขาชิดนิ่มๆเลยนะท็อปนะดีแจ็คเลยนะ เบาๆนะ เลี้ยวซ้ายเจ็บนิ่มดี
ยืดตึงนะไอ้ตึง
ขวาเจ็บ
ยืดตึงยืดตึง
นิ่มๆดีทันก่อนเดี๋ยวซ้าย
มีรางวัลข้างเคียงนะ
เด็กยอดทุกคณะ
ไม่เกี่ยวกับตรงนี้นะ
ไม่เกี่ยว
มีรางวัลข้างเคียง
จากใครเอ่ย
ยังไม่บอก
ยังไม่บอก
สิงโตด้วยกันนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าสงสารน้องๆว่าเวลาซ้อม
เด็กยอดทุกคณะนะครับ
โอ้ยสักครู่หนึ่ง
ไอ้ที่ตัวหลัก
ตัวหลักแล้วเด็กยอดคนเดียวเลย
ตอนนี้มีรางวัลมาแล้ว
มีรางวัลแล้ว
ทั้ง8คณะนะครับ
โอ้โห ให้จบการแสดงก่อนชมกันต่อครับ
อะไรครับเนี่ย
อ่ะค่อยๆแสดงกันไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
ใจเย็นๆครับ
บางช่วงเนี่ยลมก็แรงนะครับ
ครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือดังๆมัดจำอีกสักครั้งหนึ่งครับ
เอ้ยขออนุญาตเขายัง เขาขโมยซีนมาพูด
เขาโทรมาบอกแล้ว
ขอโทรบอกนะ
ตึงแจง มาขึ้นมา ทำเบาเลยทิมหน้าไว้ ทิมหน้าไว้ส่งเลย นั่งมา
คณะที่5ครับ ลูกเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
ก็ให้กำลังใจ
นะครับก็ชมกันต่อครับ
ครับ
ลูกเจ้าแม่กวนอิมครับทีมงานของน้าโอ่งป๋ากอบนะครับ นะครับ ก็ ไม้ที่สองนะครับลูกเจ้าแม่กวนอิม
ครับคณะที่5นะครับ
ครับจริงๆแอดมินต้องขึ้นเองนะจริงแอดมินนะ
อ่ะช่วยกันดูอีกนิดเดียวนะครับ ดูแลกันให้ครบ8คณะ นะครับ8คณะนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับ ค่อยๆแสดงกันไปนะครับ
เบาๆลูกใจเย็น ไม่มีอะไรดี หาอยู่
คนค้ำเฉยๆนะครับ
ดีลูก
ช้านิดนึงลูก
นิดเดียวลูก ดีครับแป๊ะเอาอยู่ สุดๆไปเลย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
สุดยอดครับ
โอ้โห นะ
เรา
ขอบคุณเข้าที่ตั้งก่อน
ครับผม
และคณะต่อไป
เป็นทีมงานใครครับ
ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณไปยังป๋าปุกชัยมงคล
ครับ
ทุกวันนะครับ
ยังอยู่ด้วย
แล้วขอบคุณนะครับไปยังน้ำพริกปลาคอด้วยนะครับผม
ครับผม
ดูแลด้วย
และขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกท่านด้วยนะครับ
ดูครับ
ขอบคุณสำหรับเฮียฮงนะครับ
นิดนึงก่อนนะครับ
ยังก็เก็บธงให้เรียบร้อยก่อน อันนี้มาตอนเย็นเฉยๆครับ ขอบคุณครับ ใจเย็นๆช่วยกันดูน้องๆนะครับล้อมลึกๆนะครับเราไม่ได้มาแข่งขันแต่ทุกคณะโชว์ความสามารถพิเศษ
ครับ
สิ่งที่พวกเรา ไม่ได้เห็นกันมานานเมื่อวานสนุกมาก
ครับ
แต่วันนี้สนุกเพิ่มขึ้นมา
ครับผม
เมื่อวาน5ชั้นวันนี้6ชั้นครับ
ปิวแล้วครับปิวแล้วครับ
อ่ะปิวแล้ว
สองปิวแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆมัดจำอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ไปถึงแล้ว มึงออกไลฟ์เดี๋ยวมันก็ตามมาหรอก
เขาไม่มาไง
พักครึ่งเด็ก ขอบคุณครับทีมงานพระแก้ว อ๋ออ่ะจัดไป ช้าๆ
ขาเนเรื่อยๆนะ ไปซ้ายมา ขวามากำลังขาลูก เก่งหน้าขาเลย
ลองลึก
ซ้าย เก่งซ้ายอย่าขวาไปเบาเดี๋ยวไม่ต้องรีบ ดีแป๊บนึง
ๆโอ้
เดี๋ยว ปล่อยให้มันทำเบานะ ซ้ายบ่าหย่อนไปลูกไปเรื่อยๆนะ ขวาบ่าไปขึ้นเบาลูก เก่งตั้งเลยอย่าแรงมากเก่ง เหยียบหนึ่งเหยียบเก่ง เหยียบสองดีลูกไปเรื่อยๆเหยียบตั้งให้น้องตั้งให้น้องตั้งให้น้อง
ช้าๆดูด้วย
ขอบคุณ
ใจเย็น
32ร่องเสียง24แท็ก
ครับผม
นี่เป็นคำมาจากที่ไหนฮะ
ฮะ
ผมจะได้ไปศึกษาเนาะ
ไม่ต้องเจ็ดชั้น
ไม่ต้องเจ็บใจ
มึงก็ขยันถามเขานะ
ผม
นี่แบบ
สงสัย
ตีแบบนี้ระบบ FM สเตอริโอมา
ครับผม
อ๋อ
ครับ
คุณอ๋อเขาจะรู้หมดเหรอ
ครับ
ด้านซ้ายเป็น channel
ฮะ
ด้านซ้าย
Channel A
ด้านขวา
Channel B ปรับได้ตรงขวา ยัดซ้าย ไป ปรับได้ก่อน ตรงขวาข้างบนนิ่งนะลูกตรงซ้ายพี่ยกขาเยอะๆรอหลักก่อน ไป ปรับนิ่งก่อนลูก ยกขาเหยียบข้างบนนิ่ง กดได้นิดนึง เก่งคอไป ปรับนิ่งตรงขวา ตรงซ้ายสบายๆนะลูกโจนช่วยเลยไปเบาๆลูก หยอกหลังมาก เด ส่งขวา ส่งซ้าย ค่อยๆยืน ส่งขวา ส่งซ้าย ค่อยๆยืนไม่ต้องรีบนะนั่งมา เก็บเป้า เป้าอยู่แล้วนะโจนคัดลูกนั่งมาไม่มีอะไรนั่งมา เก็บเป้า ประคองให้อยู่นั่งมา เบาๆลูกเบาๆเก็บเป้า รอนะรอนะนั่งมาช้าๆใหญ่เสียเบ บนนั่งดิขวาเบ ยืนยืน เป้า
อัศวินสีม่วง
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือครับ
สิงโตก็เล่นดีทำไมรางวัลไม่มี
อ่ะ
ผ่านพ้นไป7คณะ
ครับ
เดี๋ยวเด็กยอดทั้ง8คณะนะครับ
คณะเดี๋ยว ให้
มารับรางวัลอีกต่างหาก
จบจากทีมงานฉันสมอก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราเรียกมาทีเดียวเลย
ครับ
ว่าจะไปรับตรงไหนพี่น้องเราเองอ่ะ นี่ครับกลับขอบคุณเมื่อกี้มากระซิบบอกขอบคุณช่างภาพด้วยอาจารย์กินข้าวบ้างหรือยัง
ครับนี่รางวัลเด็กยอดคงจะไม่ใช่ของเฮียอีคิวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ใช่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 
ใช่
เพราะว่าเป็นเงินเยนเฮียอีคิวเป็นคนญี่ปุ่น
ครับ
ไม่ใช่
ใช่ป่ะใช่อีคิวสั่งป่ะ
มึงพูดให้เด็กยอดเขาเสีย
มึงนี่ขยันพูดไอ้สัตว์
อ่ะ
จับไฟด้วยจับไฟด้วย
ที่ดับไฟก่อนบอลลูนดับไฟก่อนเดี๋ยวมันหลุด
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน จับเสาไว้ก่อนจับเสาไว้ก่อน
ทีมงานพี่ชัยอยู่ป่ะผมกลัวลูกมันหลุด
หัวหลุดไม่เป็นไรหรอกแม่กลัวไปทั้งข้าง
ไม่หลุดไม่หลุดเขาบอกแล้วไม่หลุดไม่หลุด
ใครบอกมึงอ่ะ
นู่นเนี่ยเสื้อดำอ่ะ
อ๋อ
ไม่หลุดหรือไม่เหลือก็ไม่รู้มาทำมือไง
แม่งรู้ดี สร้างภาพ
ใครไอ้กอกอะไรไอ้กอกอุ้มลูกอยู่ไอ้กอกอ่ะ
ไม่ต้องพูด น้องชาย
คิดว่าไอ้กอก
ใจเย็นๆครับอีกหนึ่งคณะ
ครับผม
นะครับเดี๋ยวจะได้รู้ว่า สิ่งที่เราอยู่ตรงนี้จะเป็นกองเป็นแฉเป็นเทพเจ้า
ครับ ครับผม
ใครจะได้อะไร
ครับ
นี่ครับกราบขอบคุณเฮียหงซ้อนหน่อย สิงโต ไม่รู้ให้ถามครับชมกันต่อครับลูกหลวงพ่อฉันสมอ
ซ้าย ขวา เดี๋ยวทีเดียวเลย ซ้ายขวาให้ดีก่อน ล่างมีไหม ตรงซ้าย ตรงขวาเบาหน่อยผมก็ลองขายื่นมาทีเดียว ตึงเลยนะ ซ้าย ซ้ายขวาถอยเบาๆแล้วลงช่วยเข้ามาเยอะ อย่าให้ออกหลัง ทีแล้วผมส่งขวา ตรงซ้าย ถอยเก่งขาขึ้นไปลูก
ดึงบางบนนะฮะดูเด็กด้วยนะครับ
ซ้าย ซ้ายขวา ซ้ายยืนไป ซ้ายเหยียบเหยียบหนึ่ง เหยียบสองโอ้ยเบว่าไง
ช้าๆให้ตึงก่อนค่อยปล่อย
พับหนึ่งเอามือหน่อย พับสอง ไป หนึ่งสองสามยิง
ขอบคุณเสียงตบมือ
ไม่ต้องเล่ไม่ต้องเล่ เก่งนั่งมาลูกเก่งขาลงมา ให้ออกหลังลูก
ดีครับ
เก็บหนึ่ง เก็บสอง ถอยคัดลงมาเลยลูกเก่งลงมา แขนหลังนะถอย เก็บหนึ่งเก็บสอง ผมจะเบียนหน่อย
หัวหน้าเอ็นผมเต็มกืนแล้วหัวหน้าเอ็นบอก
เสาเลยครับเยอะเยอะเยอะไม่มีอะไรครับ
เอ้ย
ลูกหลวงพ่อฉันสมอครับ
พี่หนึ่งฝากช่องไว้ฝากไว้แล้ว
เข้าที่ตั้งก่อนคุณหมอ
ถอยก่อนครับผมย่อเยอะๆไม่มีอะไร
เคลียร์ที่ให้เป็นสี่เหลี่ยมก่อนเคลียร์ไปเคลียร์ไปนะครับ